สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้มารีวิวซีรีส์แนวโรงเรียน ดราม่า high school ที่เล่าเรื่องราวชนชั้นในโรงเรียน ระหว่างนักเรียนที่เป็นทายาทเศรษฐีที่มีทั้งเงินและอำนาจ กับนักเรียนที่มาจากครอบครัวยากจน ได้เยริมาฟาดกับอีอึนแซมกับเรื่อง Bitch and Rich มัธยมชนชั้น
저주한 다.
เล่าเรื่องราวของคิมเยอิน เธอเป็นหญิงสาวน่ารักสดใสที่เรียนเก่งค่ะ แต่ครอบครัวเธอยากจน เธอเลยต้องทำงานพาร์ทไทม์และต้องปิดบังตัวตน และอ้างว่าตัวเองอ่ะจบจากมหาวิทยาลัยโซลเพื่อปลอมตัวเป็นติวเตอร์ให้กับลูกคุณหนูบ้านรวย จนวันหนึ่งเพื่อนในโรงเรียนต่างสงสัยว่าบ้านเธอจนจริงหรือเปล่า พวกเขาต้อนให้เธอจนมุม เธอเลยต้องโกหกเพื่อนว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นคุณหนูบ้านรวย เธอจึงอัพรูปข้าวของเครื่องใช้ในบ้านของคุณหนูที่เธอเป็นติวเตอร์ หลอกทุกคนว่าเธอรวยมากจริงๆ อยู่มาวันหนึ่งเธอได้เห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมของนักเรียนคนหนึ่งในโรงเรียนไฮโซ เพื่อปกปิดความลับนี้เอง เธอจึงได้สิทธิพิเศษในการได้ย้ายเข้ามาเรียนในโรงเรียนนานาชาติชงดำที่เต็มไปด้วยบรรดาลูกหลานคนรวย ทำให้เธอมีเรื่องกับพักเจนา ควีนแห่งโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ ที่สวยและก็รวยมาก แถมเธอยังมีอำนาจมากที่สุดในโรงเรียนไปอีก ซึ่งคิมเยอินน่ะเธอโดนกลั่นแกล้งสารพัดนะคะ จนกระทั่งเธอทนไม่ได้ ลุกขึ้นมาสู้กับพักเจนาจนเกิดเรื่องราววุ่นวายขึ้น และเรื่องราวในโรงเรียนไฮโซจะเป็นอย่างไร คิมเยอินจะสู้กับพักเจนาด้วยวิธีการไหน และแท้จริงแล้วฆาตกรคือใครกันแน่ก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะเป็นซีรีส์แนวโรงเรียนที่เขาตั้งใจจะตีแผ่เรื่องชนชั้นทางสังคม และความเหลื่อมล้ำในโรงเรียนไฮโซแบบจริงๆจังๆเลยค่ะ ในโรงเรียนก็จะมีทั้งเรื่องการกลั่นแกล้งกัน การบูลลี่ การเหยียด และยังมีการสืบสวนเล็กๆอีกด้วยค่ะ เพราะว่าเด็กพวกนี้ดันแกล้งกันแรงเกิน จนทำให้มีนักเรียนในโรงเรียนคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะ แล้วก็แอบมี love line กรุบๆในโรงเรียนด้วย ตอนดูบางช่วงเนี่ยติ่งก็แอบคิดถึงประเด็นทางสังคมที่บ้านเรากำลังถกเถียงกันอยู่เหมือนกันค่ะ ก็คือเรื่องชุดเครื่องแบบนักเรียนค่ะว่าถ้าไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนแล้วอ่ะอาจจะทำให้เห็นความเหลื่อมล้ำที่มันชัดเจนมากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ทำให้เห็นว่าไม่ใช่แค่ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าหน้าผมเท่านั้นนะที่ทำให้เหลื่อมล้ำกัน แต่มันยังมีอีกหลายอย่างเลยค่ะ ฝั่งคุณหนูบ้านรวยก็คือพักเจนาที่รับบทโดยเยริเรดเวลเวทค่ะ ในเรื่องอ่ะเธอจะเป็นลูกคุณหนูไฮโซนะคะ บ้านเป็นตระกูลแชโบค่ะทุกคนที่สวยรวยมากนะคะ แถมมีอำนาจสุดๆเลย เธอเป็นถึงควีนตัวแม่ในโรงเรียนเลยค่ะ ใครๆก็เกรงใจเธอนะคะ ไม่ว่าเธอจะทำผิดยังไงอ่ะก็ไม่มีใครกล้าเอาเรื่องเธอ เพราะครอบครัวเธอเป็นผู้บริจาคให้กับโรงเรียนนี้เยอะมากค่ะ จนมีชื่อขึ้นบอร์ดในโรงเรียน และด้วยอำนาจและเส้นสายนะคะทำให้เพื่อนๆและคุณครูในโรงเรียนต่างกลัวเธอ และไม่มีใครกล้ามีเรื่องกับเธอเลยค่ะ เธอถึงขนาดเปรียบเทียบไว้เลยนะ ว่าถ้าโรงเรียนนี้คือชนชั้นสูง นางก็คือเชื้อพระวงศ์เออเลิศไปล่ะ ซึ่งก็จริงค่ะ ขนาดครูยังไม่กล้ามีเรื่องกับนางเลยนะคะ อย่างตอนที่นางกำลังเรียนวิชาภาษาอังกฤษอยู่ แล้วนางดันหลับในคาบเรียนค่ะ คุณครูเห็นก็เดินมาดุนะคะ แต่เธอดันสวนกลับด้วยภาษาอังกฤษไฟแลบเลย สำเนียงก็ดีกว่าคุณครูไปเลยสิคะ เออ ไม่ใช่แค่ความรวยเท่านั้นนะคะ ที่ไม่มีใครกล้าสู้กับนาง แต่นางยังมีความเก่งด้วยจ้ะ พร้อมฟาดกับทุกคนในโรงเรียนนี้เลยนะคะ คุณครูก็ไม่เว้น
Assets. And the ideal case is one in the former approximate to zero, and the latter to infinity. 그거 알아요? 당신 발음 되게 오진 거.
ส่วนฝั่งนักเรียนธรรมดาก็คือคิมเยอินค่ะที่รับบทโดยอีอึนแซม ในเรื่องอ่ะเธอเป็นนักเรียนธรรมดาที่อยู่ในครอบครัวยากจนนะคะ แต่เอาจริงๆอ่ะนางก็ไม่ได้จนขนาดนั้นน่ะ นางไม่ได้จนขนาดที่ไม่มีกินนะคะ นางก็ยังทำงานพาร์ทไทม์เอ่อสอนพิเศษติวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้จนขนาดนั้นนะคะ ถ้าสมมุตินางอยู่ในโรงเรียนธรรมดา เธอก็ดูเป็นนักเรียนธรรมดาที่เรียนปกตินั่นแหละ แต่เธอดันมาอยู่โรงเรียนไฮโซนี่สิคะ ก็เลยทำให้เธอโดนกด โดนเหยียด แล้วก็โดนแบ่งชนชั้นทางสังคมในโรงเรียน เธอได้สิทธิ์เข้าเรียนโรงเรียนนี้นะคะ เพราะเธอเป็นพยานปากเอกเพียงคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมนักเรียนในโรงเรียนนานาชาติชองดำค่ะ โรงเรียนไฮโซที่มีแต่ลูกหลานเศรษฐีเท่านั้นถึงจะเข้าเรียนได้ ก่อนดูอ่ะติงก็คิดว่าเดี๋ยวเขาคงจะเล่าเรื่องราวชีวิตของเด็กบ้านจนแน่นอนเลย ที่มันดราม่าเอ่ยถูกรังแกสารพัดนะคะ นางอาจจะอ่อนแอและอาจจะเล่าไปถึงครอบครัวของนางอะไรอย่างนี้ แต่พอดูจริงๆนางก็ไม่เบาอยู่นะคะทุกคน สู้คนอยู่เด้อ ไม่ได้อ่อนแอนะ แล้วนางก็แอบร้ายกรุบๆค่ะ ส่วนเรื่องครอบครัวนางอ่ะตอนนี้ซีรีส์ก็ยังไม่ได้เล่านะคะ คือดูภาพรวมชีวิตนางก็ไม่ได้ดราม่าอะไรขนาดนั้นค่ะ เอาจริงๆตอนแรกอะติงแอบคิดว่าครอบครัวนางลำบากลำบากนะคะ ขนาดที่ไม่มีอะไรจะกินเลย แต่ปรากฏว่าชีวิตนางก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นน่ะ แล้วนางก็เป็นคนสู้คนอยู่นะคะ ก็คือใครฟาดมาฟาดกลับเหมือนกัน ติงก็ชอบเหมือนกันนะคะ ที่ตัวละครแบบเออเข้มแข็งไม่ได้ยอมแพ้กับความโหดร้ายบนโลกใบนี้อย่างตอนนึงที่ฟาดกันมันมากเลยค่ะ ก็คือตอนที่เธอเข้าใจผิด คิดว่าพักเจนาเป็นคนขโมยรองเท้าราคาแพงของเธอ ซึ่งด้วยฐานะของพักเจนา เอาจริงๆอ่ะนางสามารถซื้อรองเท้าคู่ล้านวอนได้หลายคู่เลยนะคะ ได้สบายๆ แต่เยอินน่ะนางไม่รู้เรื่องจ้ะ นางคิดว่าที่รองเท้านางหายไปอ่ะเป็นฝีมือของพักเจนา นางก็เปิดเลยสิจ้ะ นางหยุมหัวพักเจนาตั้งแต่ตอนแรกๆที่เจอกันเลยจ้า เออ บางทีก็งงนะว่าใครดีใครร้ายกันแน่
어딜 그냥 가? 너 뭐야? 미쳤어? 너 같은 건 콩밥도 아깝다. 내 손으로 직접 정신교육 시켜줄 테니까 어디 또 짓거려봐.
แล้วพอทั้งคู่มาเจอกันอีกครั้งในโรงเรียนก็เริ่มเลยจ้ะ พักเจนาที่โดนหยุมหัวมาตั้งแต่ตอนแรกนางก็รู้สึกแค้นใจนะคะ ก็ได้เวลาที่นางจะได้เอาคืนบ้าง นางก็เลยหาวิธีกลั่นแกล้งคิมเยอินสารพัดเลย ตั้งแต่การเอารองเท้าไปวางในล็อกเกอร์ของเยอินนะคะ แล้วก็ได้ลั่นวาจาว่าจะให้โรงเรียนแห่งนี้เป็นนรกของเยอินให้ได้ ซึ่งเอาจริงๆนะคะ ติ่งแอบเข้าข้างพักเจนาหน่อยๆอ่ะ เพราะว่าตอนเริ่มต้นน่ะเฮอินเป็นฝ่ายเปิดก่อนนะคะ ทั้งด่าก่อนทั้งหยุมหัวก่อน สมมติว่าถ้าเป็นเราอ่ะที่ล้างมืออยู่ดีๆ มีใครก็ไม่รู้อ่ะมาด่าว่าเราเป็นขโมย แถมหยุมหัวเราอีก เราก็ไม่ยอมอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ถึงจะโกรธขนาดไหนอ่ะ ติ่งว่าก็ไม่น่าจะเอาคืนแบบโหดแบบที่พักเจนาทำขนาดนั้นอ่ะ แถมเพื่อนทั้งโรงเรียนอ่ะก็ไม่เข้าข้างเฮอินอีกนะคะ บางครั้งนางก็น่าสงสารอยู่ แต่เราก็สงสารได้ไม่นานจ้ะ บอกแล้วว่านางอ่ะแค่เกิดมาจน แต่นางไม่ได้อ่อนแอนะคะ ถึงแม้ว่านางจะไม่มีเส้นสายไม่มีอำนาจเท่าพักเจนา แต่นางก็มันเลือดนักสู้จ้ะ นางก็สู้สุดใจไปเลยสิคะ โดยการขุดเรื่องเหตุการณ์ฆาตกรรมในโรงเรียนมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง โดยเธอเริ่มสืบว่านักเรียนคนไหนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้บ้าง ซึ่งแน่นอนจ้ะว่าพักเจนาเป็นชื่อแรกที่นางสงสัย ช่วงนี้เราเลยได้อารมณ์ซีรีส์แนวสืบสวนนิดๆด้วยแต่เห็นว่าเป็นซีรีส์แนวโรงเรียนเสียดสีฟาดฟาดกันแบบเดือดๆแบบนี้นะคะ ตอนแรกติงคิดว่าไม่น่าจะมี love line แล้วค่ะ แต่พอดูไปเรื่อยๆอ่ะ เอ้ยมันดันมี love line กรุบๆโผล่เข้ามา แถมมันยังได้กลิ่นอายความเป็นซีรีส์ในตำนานอย่างเรื่อง เอฟ โฟร์ หน่อยๆ เพราะว่ามีสองหนุ่มในเรื่องค่ะที่คอยปกป้องเฮียอินจ้า ซึ่งแต่ละคนก็หล่อฐานะดีไม่แพ้กันเลย ตรงนี้ติงก็แอบดีใจนะคะ ว่าท่ามกลางการกลั่นแกล้งกันก็ยังมีเพื่อนที่เข้าข้างเธอบ้าง จะได้รู้สึกไม่โดดเดี่ยวจนเกินไปและขอชมหน่อยจ้ะ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นมินิซีรีส์แค่ สิบ ตอนจบนะคะ แต่ว่า production ดูดีเหมือนละครยาวเลยอะ มุมกล้องเอยแสงสีต่างๆนะคะ ดูไฮโซหรูหรา และด้วยความที่มีจำนวนตอนน้อยนี่แหละค่ะทุกคน ทำให้เนื้อเรื่องมันเดินไวมาก และนักแสดงก็เล่นเก่งเลย โดยเฉพาะเยรินะคะ ที่รับบทเป็นคุณหนูบ้านรวย นางแย่งซีนเก่งมาก เพราะว่านางอ่ะดูสวยดูแพงมาก สมนะคะที่นางเปรียบเทียบตัวเองว่าเป็นชนชั้นสูง แล้วก็เล่นดีจนหน้าหมั่นไส้เลยค่ะทุกคน หลายคนอ่ะคงคุ้นหน้าคุ้นตาเธอดีนะคะ ตั้งแต่ซีรีส์เรื่อง Blue Birthday แล้ว ส่วนอีอึนแซมอ่ะก็เล่นซีรีส์ดังๆมาเยอะค่ะ อย่างเรื่อง All of Us Are Dead แล้วก็ The Last Leaf สองคนเนี้ยเชื่อเฉือนกันกินกันไม่ลงจริงๆตอนนี้ติ่งดูมาสี่ตอนแล้วค่ะทุกคนชอบนะ เนื้อเรื่องเดินไวดี และติ่งแอบคิดว่าจบดีด้วยค่ะทุกคน เพราะเป็นซีรีส์ที่สะท้อนสังคมอ่ะแบบตรงไปตรงมาดีไม่ซับซ้อนนะคะ แล้วติ่งแอบคิดนิดนึงค่ะทุกคน ว่าฆาตกรในเรื่องอ่ะไม่น่าจะใช่พักเจนา น่าจะเป็นคนอื่นค่ะ และน่าจะเป็นคนที่เราคาดไม่ถึงแน่ๆเลยอ่ะ ส่วนฆาตกรจะเป็นใคร และเรื่องราวในโรงเรียนจะฟาดฟันกันขนาดไหนอ่ะก็ตามไปดูกันต่อได้ที่แอป MONOMAX ค่ะ ตอนนี้มีแต่ซับไทยนะ แต่พากย์ไทยจะมาเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ แล้วคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย